เอยไปโฟกัสว่าการที่เราใช้ชีวิตดี ใช้ชีวิตหรู หรือว่าการมีของแบรนด์เนมใช้หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันคือการบอกคนอื่นว่าเนี่ยชีวิตฉันกำลังดีอยู่นะ เอยติดกับดักนะคะ หรือว่าบ่วงของคำว่าผ่อน 0% สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ podcast ที่เอยจะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัว ทั้งในเรื่องที่น่ายินดี และเรื่องที่ผิดพลาด โอเค เอยอะเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่รายได้ต่อเดือนเนี่ยเกินครึ่งแสนแน่นอน แต่ทำไมที่ผ่านมาเราถึงไม่มีเงินเก็บเลย วันนี้นะคะ เอยจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เคยผิดพลาดและได้รับการแก้ไข เอยจะแบ่งออกเป็นหลักๆเป็น3ช่วงนะคะ ช่วงแรกก็คือเมื่อเราลืมตัวในการใช้เงิน แล้วก็ช่วงที่2ก็จะเป็นช่วงที่ว่าผลกระทบที่ได้รับจากการลืมตัวในการใช้เงิน ช่วงที่3ก็จะเป็นช่วงของการแก้ไขปัญหาและผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาจนได้ มาเริ่มที่หัวข้อแรกเนาะ การลืมตัวในการใช้เงิน อย่างที่เอยเคยบอกไปว่ารายได้ของเราเนี่ยไม่ได้น้อย แต่ก็ยังไม่ได้ถือว่ามาก ตอนนั้นเนี่ยเอยลืมตัวใช้เงินเกินตัวไปมากๆ มากๆชนิดที่เดือนชนเดือนไม่เคยมีเงินเก็บเลยแม้กระทั่งในพอร์ตหุ้นในออมทรัพย์ หรือว่าในการซื้อประกันเลย การลืมตัวตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากช่วงนั้นน่ะเอยโฟกัสผิดจุดกับชีวิตค่ะ เอยไปโฟกัสว่าการที่เราใช้ชีวิตดี ใช้ชีวิตหรู หรือว่าการมีของแบรนด์เนมใช้หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันคือการบอกคนอื่นว่าเนี่ยชีวิตฉันกำลังดีอยู่นะ มันเป็นการเข้าใจผิดอะค่ะทุกคนว่ามันจะทำให้คนทั่วไปยอมรับว่าเราเนี่ยชีวิตดี นอกเหนือจากนั้นยังมีอีกนะคะ ก็อย่างเช่น เอยรู้สึกว่าการสเปนเงินหรือว่านำเงินออกมาใช้ในความคิดของเอยเนี่ย เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็จะเอาคืนกลับไปได้ เพราะรายได้เราไม่ได้น้อย และสิ่งสำคัญเลยเนี่ยก็คือเอยติดกับดักนะคะ หรือว่าบ่วงของคำว่าผ่อน 0% สืบเนื่องมาจากอยากใช้ของแบรนด์เนม เราก็ไปซื้อของแบรนด์เนม แล้วเราก็เลือกที่จะผ่อน กลายเป็นผ่อนไปผ่อนมาเอา เดือนชนเดือนซะงั้น ตอนนั้นอะไม่ได้คิดอะไรเลย คิดแค่ว่าของเนี้ยมันมีแล้วมันดี คนจะมองว่าชีวิตเราแบบป๊อปมาก ไม่ได้คำนึงว่าเงินที่เรามีเนี่ยเราควรที่จะเก็บมากน้อยเพียงใด หรือใช้เพื่อฉุกเฉินยังไงก็ตาม ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของผลกระทบที่เราได้รับจากการที่เราลืมตัวและเผลอใช้เงินอย่างผิดพลาดแล้วก็เกินตัวไปนะคะ โอเค ผลกระทบหลักๆที่เอยเจอเลยนะ พอถึงเวลาที่เราจะใช้เงินก้อนหนึ่งในการทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเองหรือเพื่อครอบครัว จำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อนฉุกเฉิน มันทำให้เราชะงักหยุดไปเลย และจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆที่ทำให้เอยกลับมานั่งคิดกับตัวเองอย่างถี่ถ้วนและไตร่ตรองได้ดีมากขึ้นเลย ก็คือการที่เอยไปเที่ยวต่างประเทศและทำของหาย นั่นก็คือโทรศัพท์ ราคารวมๆของโทรศัพท์มันประมาณ 55,000 แล้วพอมันหายไปอ่ะ มันทำให้เรากลับมานั่งคิดว่าถ้าเราประหยัดเงินมันอาจจะช่วยในการใช้ชีวิตตอนที่ชีวิตเราสะดุดเนี่ยได้ดีขึ้น ให้มองเห็นภาพเลยก็คือโทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะเอยใช้เป็นผ่อน 0% เรายังผ่อนไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำอ่ะ แล้วโทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะมันหายไปแล้ว แล้วเราต้องผ่อนเพื่อให้ใครใช้ เราก็เลยกลับมานั่งคิดกับตัวเองแล้วว่า หรือว่าเราเกินตัวเกินไป มันก็ทำให้เอยตระหนักรู้บนเครื่องบินนั่งคิดกับตัวเอง เป็นคำว่าถ้ามันราคาน้อยลงกว่านี้นิดนึงอ่ะ เราใช้ได้ไหม มันจำเป็นถึงขั้นที่จะต้องไปเอาราคาเท่านั้นเลยหรือเปล่า ทีนี้ก็ทำให้เอยนึกใช้ชีวิตที่แบบเปลี่ยนไปเลย ทีนี้มาหัวข้อที่3ก็คือ เอยใช้วิธีการแก้ไขปัญหาไง จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เอยก็มีการคิดได้ขึ้นมาก่อนแล้วว่าโอเคชีวิตเรามันไม่จำเป็นต้องใช้ของราคาแพงตลอดทุกเวลาเพื่อให้ใครมายอมรับในตัวของเรา คนในโซเชียลอ่ะเขามองเราแค่ไม่กี่วินาที ไม่ว่าเขาจะตัดสินอย่างไรก็ตาม แต่เขาใช้เวลาตรงนั้นแค่ไม่กี่วินาทีแล้วก็ลืมมันไป ถ้าพูดกันตรงๆ คือมันไม่ได้มีผลต่อการใช้ชีวิตของเราขนาดนั้น พอเอยคิดได้เรื่องนี้ปุ๊บ มันก็ทำให้เอยรู้สึกว่าโอเค เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ชีวิตในแบบฉบับที่เราเคยเข้าใจ เพื่อให้ใครก็ตามในโลกโซเชียลยอมรับ พอเอยคิดได้ตรงนี้ปุ๊บ เอยก็เปลี่ยนวิธีการใช้เงินของเอย เคลียร์สิ่งที่เรียกว่าผ่อน 0% เคลียร์ออกไปให้หมด แล้วก็พยายามผ่อนจนหมดในหลายๆรายการ แล้วพอยิ่งเจอเรื่องของเราหายโดยที่เรายังผ่อนไม่เสร็จเนี่ย ก็ให้เอยกลับมาตระหนักรู้ว่าต่อจากนี้เวลาเราจะซื้ออะไรเนี่ย ถ้ามันยังไม่จำเป็นขนาดนั้น ให้เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วไปซื้อเขา โดยพิจารณาว่าเนี่ยเราพร้อมจะเสียเงินก้อนนี้หรือเปล่า มันจำเป็นมากน้อยแค่ไหน มันจะช่วยให้เอยคิด กับตัวเองมากขึ้นว่ามันจำเป็นหรือเปล่า เพราะว่าเราใช้เงินในการจ่ายเป็นก้อนใหญ่ ไม่ใช่การสปลิตก้อนเล็กๆแล้วจ่าย แล้วมันจะทำให้เรามองภาพออกมากขึ้นว่าของสิ่งนี้เราจำเป็นมากน้อยแค่ไหน พอเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของเงินเก็บหรือแก็บมากขึ้น หลังจากที่เราใช้วิธีนี้มาเนี่ย มันดีขึ้นเยอะเลยทุกคน อย่างแรกคือ เราประหยัดมากขึ้น มองมุมมองในการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปมากขึ้น การใช้เงินของเอยตอนนี้มันเปลี่ยนไปตรงเมื่อก่อนเวลาเอยไปเดินห้าง เอยรู้สึกเอยอยากซื้ออะไร เอยอยากได้อะไร เอยจะเดินเข้าไปแล้วซื้อเลย เสียวันละ 3,000 4,000 เอยจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้สึกว่าโอเค เดี๋ยวเราค่อยเอาเงินตรงเนี้ยไปใส่ แล้วเงินเดือนของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้น้อยนะ เราก็สามารถเอาไปใส่ได้ เราทำงานตั้งหลายที่หลายอย่างได้เงินตั้งหลายทาง บางเดือนแบบเกือบแสนด้วยซ้ำ เราคิดแบบนั้นมันก็เลยทำให้เราอยากใช้อะไรเราก็ใช้เลยจ่ายเลย แต่ตอนเนี้ย เอยเปลี่ยนไปและวิธีการที่ได้ผลมากๆ และเอยใช้มาแล้วตั้งแต่ต้นปี 2025 ก็คือการ low buy หรือว่า no buy หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะใช้เงินในการซื้อของน้อยลง โดยการตั้งเป้าหมาย อย่างเอยตั้งเป้าหมายเลยว่าปีนี้เอยจะซื้อเสื้อผ้าที่ไม่จำเป็นน้อยลง เสื้อผ้าที่ไม่จำเป็นก็อย่างเช่นการไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วเอยจะต้องซื้อชุดใหม่ยกเซต เอยก็เปลี่ยนเป็นการเอาของที่เรามีอยู่เนี่ยมาดูว่าอะไรใช้ได้ mix and match ให้เป็นชุดใหม่ หรือการใส่ชุดเดิมก็ไม่ได้ทำให้มันดูแย่ขนาดนั้นนะทุกคน คนเราสามารถซักเสื้อผ้าแล้วใส่ใหม่ได้เข้าใจใช่ไหม กลายเป็นเราใช้ low buy ตรงเนี้ยได้ผล และอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อก่อนเวลาเอยอยากซื้ออะไรเอยจะมอง แล้วก็หาเหตุผลให้กับตัวเองว่ามันใช้ดี มันมีแล้วมันดี แต่ตอนเนี้ยเอยเปลี่ยนแล้วเป็นการที่เอยอะนั่งคิดกับตัวเอง เมื่อก่อนเอยจะให้เวลากับตัวเองว่า1วันถ้าเรายังอยากได้มันอยู่เนี่ยให้ซื้อ ตอนนี้เอยเปลี่ยนแล้วเป็น1เดือน ถ้า1เดือนนั้นอะยังคิดย้ำคิดย้ำทำกับตัวเองว่าสิ่งนี้ต้องมีนะสิ่งนี้ต้องได้ ให้เดินเข้าไปซื้อเลย แต่เดินเข้าไปซื้อตรงนี้ของเอยเนี่ยก็มีบางอย่างนะที่เอยคิดมาแล้ว1เดือนเราจะต้องซื้อ พอเดินเข้าไปปุ๊บก็รู้สึก ไม่อยากซื้อเลย ไม่อยากซื้ออีกแหละ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเอยก็จะตัดใจแล้วก็ไม่ซื้อเลย ซึ่งเนี่ยก็คือเป็นทั้งหมดที่เอยประสบพบเจอมา และวิธีการแก้ไขปัญหาของเอยก็คืออย่างที่บอกเลย เราพยายามใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น และไม่เอาตัวเองไปแขวนกับความรู้สึกของใครก็ตาม หรือไม่มองสายตาคนอื่นเป็นคำตัดสินการใช้ชีวิตของเรา มันทำให้การใช้เงินของเอยเนี่ยดีขึ้น แล้วก็การเงินสุขภาพดีขึ้นมากๆ ก็ใครที่กำลังประสบปัญหาเดียวกันกับที่เอยเคยประสบปัญหาก็คือการใช้เงินโดยที่ไม่เหลือเงินเก็บ หรือใช้เงินเกินตัว อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองฟังแล้วก็ลองคิดดูว่า เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ยังไง ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกว่าโอเค วันนี้เราอยากที่จะลองเปลี่ยนแปลงการใช้เงินของตัวเองก็ลองใช้วิธีของเอยได้ค่ะ ก็คือการลดการผ่อน 0% ลง ลดการใช้ จ่ายที่ฟุ่มเฟือยที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่จำเป็นขนาดนั้น แล้วก็ลองเลิกเข้าข้างตัวเองว่าสิ่งสิ่งนั้นจำเป็น แล้วลองมาดูกันอีกทีนึงว่ามันจำเป็นมากน้อยแค่ไหน แล้วก็สักประมาณครึ่งปีลองดูค่ะว่าการใช้ชีวิตของตัวเองเปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือเรื่องของการเงินของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน ก็หวังว่า podcast วันนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้มองเห็นข้อผิดพลาดในการใช้เงินของเอยแล้วก็มีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตหรือว่าการใช้เงินของเพื่อนๆในวันข้างหน้า เราช่วยกันเตือนสติไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน และในรอบหน้านะคะ เอยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเนี่ย ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยให้กำลังใจกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะทุกคน